ผมทำงานเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยที่โรงพยาบาลแห่งนี้มาหลายปี แต่สิ่งที่ผมเจอในห้องดับจิตนี่สิ มันเกินคำบรรยายจริงๆ คืนนั้นผมตรวจตราตามปกติ พอเดินมาถึงหน้าห้องดับจิต อุณหภูมิมันลดวูบลงอย่างน่าตกใจ ทั้งที่ระบบทำความเร็นก็ปกติ ผมพยายามบอกตัวเองว่าคิดไปเอง แต่แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนคนกระซิบ หนาว หนาวเหลือเกิน ผมรีบเปิดประตูเข้าไป สิ่งที่เห็นคือผ้าคลุมศพที่วางอยู่บนเตียง เลื่อนหลุดลงไปกองกับพื้น ผมขนลุกซู่เลยครับ รีบยกผ้าขึ้นมาคลุมไว้เหมือนเดิม แล้วก็รีบออกจากห้องนั้นแทบไม่ทัน วันรุ่งขึ้น ผมเล่าเรื่องนี้ให้พี่รอปภอีกคนฟัง พี่แกหัวเราะแล้วบอกว่า น้องเอ้ย ที่นี่มีอะไรมากกว่าที่ตาเห็นเยอะ ห้องดับจิตน่ะ เคยมีคนตายไปแล้ว ฟื้นขึ้นมากลางดึกด้วยซ้ำ ผมฟังแล้วยิ่งขนลุกซู่ แต่ก็อยากรู้เรื่องมากกว่านี้ พี่แกว่ากันว่า วิญญาณที่ยังไม่ไปไหน มักจะวนเวียนอยู่แถวนั้น โดยเฉพาะคนที่ตายอย่างกระทันหัน ตั้งแต่นั้นมาผมไม่กล้าเฉียดใกล้ห้องดับจิตคนเดียวอีกเลยครับ โรงพยาบาลนี้มีอะไรมากกว่าที่เราคิดจริงๆ และผมเชื่อว่าเรื่องผีในห้องดับจิตเป็นเรื่องจริงที่พิสูจน์ได้ด้วยประสบการณ์ตรงของผมเอง